สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ว้าวคนเยอะมาก
สวัสดีครับทุกท่าน
อ่า
ฮัลโหล นี่ ของเราตัวนี้ สวัสดีครับผม
เราตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ฮัลโหล
ใช่เลโก้อันนี้
สวัสดี
สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ
อันนู้นอันนู้น อันนู้นอันนู้น
ฮัลโหล นี่
อ้าวทำไมได้ยินจากอันนู้น
เดี๋ยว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  หาหน่อยว่าลำโพงอันนี้
อันนี้อันนี้
ตุ้ยตุ้ย
ไม่มีอันนู้นเลยเหรอไม่ของฉันอันนู้นอ่ะ
ตุ้ย
เราจะรู้กี่โมงอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล อ๋อมันเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ นะครับ ไม่นี่ feel เหมือนแบบเหมือน happening stage เลยอ่ะ ไม่มีใครฟังผมเลย
เฮ้ย มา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 รวมตรงกลางหน่อย
เดี๋ยวนะ
ไม่ feel เหมือน
ถามทุกคน
อาถามว่าอะไร
ทุกคน เธอโผล่มาจากไหน
ทำไมคุณไม่ดังเลยอ่ะคุณ
ไม่
คุณเธอเธอเหรอ
มีคนโผล่เยอะกว่าเลโก้อีกผมว่า คุณหันขวาไป
เดี๋ยวเรื่องนี้มัน discuss กันแต่ว่าเดี๋ยว discuss กันในพรุ่งนี้
อ่า
ฮัลโหล
ถ้ามีโอกาสจะ discuss
พรุ่งนี้เรามี press tour นะครับผ่ม
ใช
ก็ฝากทุกคน
ได้ยินไหม
ได้
ไม่ได้ยิน ได้ยิน ครับ
ทุกคน
คุยไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่ไม่ผมจะบอกว่าอ่า
เอางี้ ทุกคนอย่าเพิ่งกรี๊ด
ทุกคนต้องเงียบก่อน
ครับ
พี่นัทพี่นัทสั่งการพี่สั่งการ
ทุกคนต้องเงียบก่อนรู้ไหม ฟังนัดก่อน
โอ้โห
ทุกคนห้ามพูด เงียบ นี่เงียบเลยเป็นไงล่ะ
โดนพี่นัทดุแน่
นี่ถ้าพูดดังนะจะดุนะ
โอ้โห
เอ๊ะ
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยเอ้ยพาลงอะไร
คุณอยากนี่นักศึกษาญี่ปุ่นเลยเนี่ย import มา
ไม่ผมตกงาน
ครับผมไม่จะบอกว่านี้เหมือน happening stage เลย
ใช่
ไหนมีใครเคยมา happening stage LYKN ไหมครับผม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยโหเราเจอกันช้าไปหรอ
มีไหมมีไหม ไม่เคยไปหรอคุณพลาดมากเลยนะ คุณนี่ พลาดสุด
เรียกเรียกพูดพูดปะ
อาเซเฮ้ยไม่พี่ดีเหรอ
ทุกคนคิดถึงรวมพลกันไหมครับ ฝั่งโน้นคิดถึงรวมพลไหมครับ
แต่เราไม่ได้ชื่อพลนะเรา LYKN นะครับผม ใช่ ฮะ มันก็ต้องมีตลกบ้างแล้วมันจะเออมันจะจริงโจ้งเกินไปแล้ว
จางจริงจังจริง
จริงจังจริงจัง ครับผม ก็ รออันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านท่านเอง อ่ะพี่นัทหล่อไหมทุกคนว่าพี่นัทหล่อไหม อ่ะวิลเลียมหล่อไหมวิลเลียมหล่อไหม อ่ะพี่ฮงหล่อไหมพี่ฮงหล่อไหม
โอ้
เลโก้หล่อไหมเลโก้หล่อไหม ยังไม่ล้าน ยังไม่ล้านวิวเดี๋ยวเพิ่งพ่นน้ำ
แล้วคนสุดท้ายหล่อไหมคนสุดท้าย
อันนี้ผมทราบดีอยู่แล้วนะครับก็
โอ้ ไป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 
ก็เป็นซะอย่างนี้ยใช้ซูมทำไม
อ่าไปละ
อ่าแบ่งแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม
แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มสวัสดีครับทางด้านฝั่งซ้าย สวัสดีครับสวัสดีครับผม นะฮะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม ไม่ได้ยินอีกเหรอ
ฝั่งนี้ได้ยินไหมผมที่อยู่ฝั่งผมโพสท่าหน่อยจะถ่ายไปอวด
หูจะแตก หูดับ
ตรงนี้ขอโทษขอโทษ สบายดีไหมครับพี่ไทย
สบายดีไหม
เขาทำอะไรไม่ปรึกษาฝั่งนี้เลยนะฮะ โอ๊ย
ไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้น
หัวแตกแล้ว ไอเด็ก
ฮัลโหลนี่
ครับผมเรารักกันนะเราพูดดี
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีฮะทุกท่าน
อะไรนะ เขาเขาเขาไล่ผมอะ อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่พูดอะไรเลย ได้ยินไหมอะ ไม่ก็เห็นบอกหูแตก ไม่ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับผม
ใครไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ทุกคนรู้ไหมว่าเสียงอะไร
ครับผมสำหรับใครในนี้ที่ เฮ้ยอะไร สดับ
ฮะ
สรุปมันร้องว่าอะไร
เป็นแอร์
นะครับ ร้องร้องจงสดับ เออ จง ใช่
ทำหน้าอึ่งอ่าง
เรา เราแต่ง ไม่รู้ ใครร้องนี่ แต่รู้แล้วว่าจงสดับขอบคุณทุกคน
ขอเล่นมุก มุกอะไร
ครับผมเหงาอ่ะผมขอ
วันนี้วันดี ได้ดิ
สวัสดีฮะ
ไม่ได้ ตุ้ย
สวัสดีฮะ
อะไร ไปแล้ว อ่าอาเซฮิ
ไหนเสียงมาจากไหน
อากาซังเซมง
เขาบอกว่าคนพูดจะต่อยหอมจนไม่รู้ว่ามาอยู่ไหนหน้าแตกพี่ตุ้ยเลย
ฮะ อะไรนะมีอะไร มอง มองไม่เห็น หูหมา
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับผมอะไรนะ สวัสดีครับทุกท่าน
รถจะออกบอกแฟนคลับให้หน่อย รถจะออกบอกแฟนคลับให้หน่อย
อะไรนะ
รถจะออกบอกแฟนคลับให้หน่อย
รถจะออก
รถไหนอะ
รถอะไร
ข้างหลังมีรถข้างหลังมีรถ
รถยนต์ยนต์อะไร
ออกไปแล้วอ๋อโอเค
รถจะออก
น้องคาสิโน่
แล้วออกไปยัง อะไรฮะ
ฮัลโหล
ต้องคุยกับใครก่อน แป๊บนึง นะ
I am ตุ้ย
ชื่อตุ้ยนะครับตุ้ย LYKN สวัสดีครับ
วันนี้เหงามาก
พูดสิพูด
น้ำหยดลงหินพี่ตุ้ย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 อยู่นี่
น่ารักมากน่ารักมาก ว่าไงวิลเลียมอยู่ไหนอะ
มีคำถามจากทางบ้าน
ผมขอฟังให้เป็นชื่นใจหน่อยดิ
ชื่นใจแน่นอน
ชื่นใจเลย
น้ำหยดลงหินหินบอกว่า โอ้โหไม่จะตัวไม่ได้ตอบเลย
ไม่ตอบอื่นบ้างเหรอ ไม่ตอบว่าตุยเลย
ไม่ได้ไม่ได้
น้ำหยด หินตอบว่า
ต้องตุ้ยให้เหนือ
ครับผม
เราเข้าใจตรงกัน
ว่า
เปลี่ยนเปลี่ยน ขอกำลังใจสอบตุ้ย
สวัสดีครับ
อะไรนะ อวยพรวันเกิดได้ไหม เอ่อขอ อวยพรวันเกิด
อวยพรวันเกิด
ขอให้มีตุ้ยเป็นของตัวเอง
เฮ้ยไอ้ตุ้ยอยู่ไหน ฮัลโหล
วิลเลียม วิลเลียม มามามา อะไร ฮะ ทิ่มเสา ติดเสามองไม่เห็น ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับผม
ฮัลโหล
ทุกคนครับตุ้ยตุ้ยมาตุ้ย
ไอ้ตุ้ยมานี่ก่อน โอ้ย
เรามีอะไรจะบอก
มาแล้ว
ฮัลโหล เอามานี่มานี่มาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับดีควายเลย
ฮัลโหล
เราจะถ่าย challenge กัน คือวันนี้เราถ่าย challenge กับทุกคนได้ไหม ใครไม่ยินยอมรบกวนอยู่เฉยๆไป นะครับผม เราจะมาถ่ายรู้ไหมเพลงอะไร
โอ้
ใช่ใช่
เพลงอะไร
เป็นเพลงน้ำหยดลงหิน
ถูกแล้ว
มาลองดูกันดีกว่า
สอนพี่สอน
เป็นหนักให้พวกเราหยดหน่อยได้ไหมครับผม
สอนเร็วเร็วเร็วทำทุกคนทำอย่างนี้
เป็นหินเป็นหิน
ทำอย่างนี้ทุกคน
จริง
ว่าไงฮัลโหล ฮัลโหล
ทุกคนมา รักอะไรสักอย่าง
ทำเร็วทำเร็วเป็นหินเร็ว
ฮัลโหล
มาโหล
ไม่ต้องพูดเบา
มาโหล ไม่คือมีมือเดียวก็ได้ถ้าจะไม่วางโทรศัพท์ก็มือมือเดียวก็ได้ ข้างๆมีเพื่อนก็เอามาต่อกันก็ได้ ทุกคนเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ ไม่ได้ยิน เอ่อตามนั้นแหละ วัตถุวีนไว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล อ่า
ลอง
เดี๋ยวไม่มีเพลงแต่ว่าเป็น อะไรอ่ะร้อง
อ่าอ่าถูกถูก
เดี๋ยวมีอันนี้ร้องไอ้ไอ้ทั้งหมดนี่แหละร้องร้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
แล้วแล้วทุกคนร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ครับผม
ช่วยช่วยร้องหน่อยได้ไหม
ช่วยกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ช่วยกันได้ไหม
ไม่เป็นไร
ลองดูลองดู อะไร
เลิกกับเขาเดียว
ไม่ไม่ เอาป่ะเออเออแต่ไม่ใช่เพลงนี้
มามาลองดูดีกว่า จะได้คุยกันต่อ
เอามา
ถ้าเซฟเป็นคีย์
ท่อนไหน
E minor เจ็ด sus โฟร์นะครับอันนี้ แปลว่าอะไรยังไม่รู้เลยที่พูดออกมา
เอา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 
เอาตั้งแต่
พุงเองก็ได้
น้ำหยด
ฮะสอง
พร้อมนะ
เดี๋ยวจริงเลยเจอกันในเพลงเอามามามาลองดูลองดู
เจอกันในเพลงเจอกันในเพลง
เจอกันในเพลงนะ
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องทำอะไรบ้าง มาลองดู five six น้ำนะพร้อมนะกล้องพร้อมอัดเลย ท่อนฮุกเข้าฮุกเลย
เดี๋ยวเอาเอามา
ก็อยู่เออ
โอเค มาพี่อง
อย่า
มา
เป็น
นี่เขาให้เราสัญญานี้
รอนี่
โอเคสามสองหนึ่ง
Drip drip
จุดไฟ
น้ำหยดลงหินทุกวันต้องมีวันไฟ แน่นอน
ฉันรอ
ได้ ให้ฉันเป็นไปก่อนฉันรับรองไม่งาน
น้ำหยดลง
หินทุกวันต้องมีเปลี่ยนแปลงเชื่อดีมีแค่ไหนรักทั้งใจที่มี
ต่อ
ดี
ว่าไง
ดิ้ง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  เด้งเด้งเด้งปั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 งปุ้งปุ้งปุ้ง
ไม่ก็กรอน
เย้ ทุกคนสามารถเป็นไอดอลได้แล้วตอนนี้ ผม จบหลักสูตรแล้ว
ครับผม
จบหลักสูตรแล้ว ครับผมก็
พวกผม
บอกเลยว่า
พวกผม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ก็ทุกคนเป็นไอดอลได้แล้วไง
แน่นอน
เราตกงานแล้วพอแล้วบาย
ก็ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้
จะดึกแล้วเดี๋ยวทุกคนจะกลับบ้านดึก
กลับ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้
ที่นี่ไกลที่นี่ไกล จริงเหรอ
มามามารวมกันตรงกลางนะ มามามา
ที่นี่ ไกล
ไกลพอสมควร
เดี๋ยวทุกคนจะกลับบ้านดึก
ใช่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนเราเราเราเป็นห่วงทุกคน
ทุกคน
เราไป เราไปส่งทุกคนที่บ้านไม่ได้ ลง ก็เลยอยากจะขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ร่วมงานในวันนี้
ครับผม
ใช่ครับผม
อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ
อยากจะขอขอบคุณทุกคน
วันนี้สนุกมากๆเลยฮะ
วันนี้สนุกมากๆเลยครับ
เรียกว่าคนมาเยอะมาก
เรียกว่าคนมาเยอะมาก
ไม่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขไหมครับผมถามแค่นี้เลย ถ้าทุกคนมีความสุข LYKN ก็ยิน่ดีมากๆครับผมที่วันนี้เราได้มาเจอกันนะฮะ
แน
แต่ว่าวันนี้ก็ดึกแล้วอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านนะครับผม
ใช่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวดึกไปกว่านี้อาจจะแบบเรียกรถยากอะไรอย่างนี้เป็นห่วง เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินหาทุกคนเลยนะไปใกล้ๆเลยนะโอเคไหม ปาปาปาวนวนวนเดินตามผมมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตามผมมาตามผมมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มานี่มานี่ bye bye ก่อน bye bye จากขวาเลย
อย่าไป ฝั่งขวา
มามามา ไล่จากขวาเร็ว ก่อนนะ bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าวว้าวว้าวโอ้ทำไมมีผมคนเดียวตรงนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ไม่ต้องขอผมแล้วผมไม่ถูกแล้ว
bye bye นะ
ผมเอาผมไม่สั่ง
ไม่เต็มมือเลย
บ๊ายบาย ฮะ สู้ๆครับทุกคนกลับบ้านดีๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายอุ้ยเสียงฝั่งนี้ดีจังเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ สวยมาก บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายกลับบ้านดีครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค เออเดี๋ยวค่ะ ระหว่างระหว่างรอน้องเลโก้อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ซับหน้า เหงื่อออกไงมันร้อนมันร้อนมันร้อน เพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายรูปนะครับสามมุม โอเคปะเอาเอาเอากลับมาแล้วโอเค ยังโอ้โห ไอ้ยังไม่ฟัง ซ้ายก่อน เออ โอเคครับ ทุกคน ผมนับสามนะครับผมพูดดังจังเลยก็รู้นี่ขอโทษครับอายังครับคุณตะก้อง หนึ่งสองสาม ไม่มีเสียง รอเล่นภาพนิ่งภาพนิ่งถูกแล้วถูกแล้ว อาแชม โอ้โห นั่นน่ะคนตรงนี้ดูเรื่องหมดเลย ตรงกลางนะครับ พร้อมไหมครับคุณตะก้อง หนึ่งสองสาม โอ้ยขอบคุณครับ ใช่ มีไมค์มันดีอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณครับ มา ฝั่งสุดท้าย เดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแท็กทุกคนไปเลยนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะฮะคุณตะก้องพร้อมไหมฮะ โอเคครับหนึ่งสองสาม เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบาย กลับบ้านดีครับทุกคน โอเคอย่าลืมนะครับทุกคนดื่มนมทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้อะไรแค่ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ